สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อของนะคะ ไปดูในช็อปว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ก่อนจะเข้าช็อปนะคะ เราก็ต้องใส่หน้ากากก่อน ลืมไป ต้องเตรียมหน้ากากมาใส่ด้วย นะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินกันหรือเปล่า ตามกันมาเลยค่ะ ก็จะมีถุงช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ไม่รู้คนเยอะหรือเปล่า แต่เราจะเข้าไปดู
วันนี้ฝนตกด้วยค่ะ อากาศไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวเรามาเอารถเข็นกันนะคะ เสร็จแล้วก็เข็นไปเลยค่ะ ไปเข้าช็อปนะคะ วันนี้ก็ใช้รถเข็นคันเล็กนะคะ นี่คือครั้งแรกที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หลังจากที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ด้านในก็จะมีเจลล้างมือนะคะ แล้วก็มาถึงก็เลือกซื้อผักผลไม้ตามที่เราต้องการนะคะ บางทีก็จด list มา วันนี้ก็ไม่ได้จด list มา ก็เลือกซื้อสิ่งที่เราคิดว่าเราจำเป็นต้องใช้นะคะ แล้วก็ของที่ขาดที่บ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนผลไม้นะคะ ในช็อปของ Marks and Spencer Holland นะคะ ที่ Brighton นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นส้มผลใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะซื้อส้มกลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือโซนแอปเปิลนะคะ
ก็มีแอปเปิ้ล
ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มีหลายชนิดมากนะคะ มาตามมาดูกันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นโกจิเบอรี่นะคะ อยากให้ดูว่าผลสดมันเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นพวกองุ่นนะคะ ก็ราคาก็ตามนี้นะคะ สองปอนด์ สามปอนด์ นี่ก็โซนขนมนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านไปฝากน้องอริยานะคะ นี่ก็เป็นพวกบิสกิตอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเดี๋ยวซื้อไปฝากคุณแม่สามีนะคะ คนอังกฤษก็จะชอบ อะไรประมาณนี้ นี่คือสเปรย์ทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่เรามาเพื่อสิ่งนี้นะคะวันนี้ แล้วก็นี่เป็นขนมบิสกิตนะคะ ที่ ที่ห้างเขาก็มีขายประมาณนี้นะคะ ซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวไปให้ทุกคนดูที่บ้านนะคะ ไปแกะถุงช้อปปิ้งกันนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะ ดูให้จบคลิปเราจะดูว่าเออสตาร์ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสตาร์ต้องเอารถเข็นไปคืนแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ ฝนตกจริงๆค่ะวันนี้ตกแบบแฉะเลย แล้วก็ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือที่จอดรถนะคะ car park ของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมีห้างต่างๆนะคะ อากอสก็เป็นอีกห้างหนึ่งที่เป็นร้านค้าที่เราเลือกซื้อของตามแคตตาล็อกได้ แล้วเราก็มารับของหรือว่ามาสั่งตรงนั้นแล้วก็รอรับของได้เลย ซึ่งมัน work มากๆ ชอบมากๆนะคะ อ่า ที่นี่เรียกว่า Argos นะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นแบบเหมือน Business Park เล็กๆ ที่มี Food Hall มี Marks and Spencer แล้วก็มีพวกร้านขายของอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วบางร้านก็ปิดไปบ้างแล้วนะคะ กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ หลายร้านก็ต้อง close down นะคะ ก็ต้องปิดไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ซื้อของก็มาไม่ได้นานมาก เพราะว่าซื้อไม่ได้เยอะมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่บ้านแล้วก็จะแกะกล่องดูนะคะ แกะถุง แกะถุงไม่ใช่แกะกล่อง แกะถุงดูนะคะว่าเราได้อะไรไปบ้างนะคะ โอเค ตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็เอาของเข้าบ้านแล้วมาดูกันนะคะว่า Star ได้อะไรมาจาก Mark and Spencer บ้างนะคะ เรามี lettuce นะคะ เป็นผักสลัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีส้มลูกใหญ่นะคะ แล้วก็มี hummus นะคะ เป็นถั่วลูกไก่นะคะ อันนี้เป็น hummus ในน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ free range นะคะ เป็นไก่ที่เลี้ยงแบบไม่ได้ขังคอกนะคะ แบบนี้นะคะ ก็แล้วก็มีเห็ดนะคะ Eat Well มีทรายของ Eat Well นะคะ ของ Mark and Spencer อันนี้แค่หนึ่งปอนด์นะคะ แล้วก็ไข่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนจะมีทรายแบบ Eat Well นะคะ อันนี้ก็เป็นองุ่นเขียวกับองุ่นแดงนะคะ แล้วก็มีบลูเบอรี่นะคะ ที่ซื้อมาเมื่อวาน ร้านนี้ก็คือบลูเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่ก็สองปอนด์ แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันประโยชน์ของสตรอเบอรี่มีเยอะมากๆนะคะ เป็นเป็นผลไม้ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยในการมองเห็น ช่วยต้านมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ สตรอเบอรี่เขาจะช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในแบบเม็ดเลือดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบนะคะ เชื่อไหม หลายๆคนยังไม่รู้ว่าสตรอเบอรี่จะช่วยย่อยอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยเรื่องแบบลดความดันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครทานสตรอเบอรี่หรือว่าผลผลไม้ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่เยอะๆนะคะ ก็จะแบบคือดีต่อสุขภาพนะคะ วิตามินซีเยอะเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นบลูเบอรี่นะคะ ประโยชน์ของบลูเบอรี่ก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะมีวิตามิน บี สิบสอง สูงมากนะคะบลูเบอรี่นี่เป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลเบอร์รี่เนาะ ช่วยบำรุงเลือด ช่วยบำรุงผิวพรรณอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะคะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่จะลดน้ำหนักนะคะ ทานบลูเบอรี่ก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ อันนี้ดีมากๆนะคะ วันนี้สตาร์เอาแบบข้อมูลมาให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อว่าใครที่ อยากจะแบบเออซื้อผลไม้แต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีองุ่นต้องบอกก่อนเลยว่าเขาก็มีประโยชน์แต่น้ำตาลเขาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ผลไม้พวกเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ พวกแบล็คเบอร์รี่เชอร์รี่อะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างดีนะคะ แบบ ช่วยในการขับถ่ายด้วยช่วยบำรุง ระบบภายในอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้สุขภาพไปละ มาด้านไม่ค่อยสุขภาพบ้างนะคะ ก็จะมีขนมปังกระเทียมนะคะ อันนี้ garlic bread เป็นขนมปังกระเทียมไว้แบบ ใส่ชีสด้วยก็ได้ แต่ว่าเนี้ยมันไม่ได้มีชีสมานะคะ เป็นขนมปังเบอร์เกสกระเทียมเฉยๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก เรามีเบอร์เกอร์นะคะ บ้านนี้ชอบทานเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า beef burger นะคะ อันใหญ่เลยทีเดียวนะคะ อันนี้มาแบบใหม่นะคะ อันใหญ่แล้วก็มีเบอร์เกอร์ที่เป็นเบอร์เกอร์เป็ดนะคะ นี่ไง hoisin burger คล้ายๆกับมันจะออกรสหวานๆนิดนึงเนาะ hoisin duck ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองชิมนะคะ อยู่ที่อังกฤษก็ไปที่ Mark and Spencer Food นะ ก็จะลองซื้อมาดูอร่อยอยู่นะ เคยทาน แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์อีก Ever Burger อันนี้ก็ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ เนื้อเขาจะหนา แล้วส่วนนี้ก็ เป็น เนื้อบดนะคะ มี มีไขมันน้อยนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นเนื้อวัวบดอย่างแท้นะคะ เนื้อไม่ผสมอะไรเลยนะคะ เนื้อบด ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ ทำได้หลายอย่างหลายเมนูมากนะคะ เวลาสตาร์ซื้อแบบนี้มาสตาร์ก็จะสามารถเอามาทำโบโลเนสได้ มาทำลาซานญ่าได้ มาทำเบอร์เกอร์ได้ หรือว่ามาทำพวก cottage pie ได้นะคะ อย่างเช่นเนื้อแบบนี้นะคะ ก็ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบทานเนื้อเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ เป็นไส้กรอกหมูของ Mark and Spencer นะคะ ทุกคนจะเห็น label แบบนี้นะคะ ไอคอนสีฟ้าๆแบบนี้ เขาแช่แข็งได้นะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วทานไม่หมดหรือว่าเอามาแบ่งนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาแช่แข็งได้นั่นเองนะคะ แล้วมาดูของอย่างอื่นกันบ้างที่เป็นของใช้อย่างอื่นที่สตาร์ซื้อนะคะ ตัวนี้สตาร์ชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น all purpose clean นะคะ เป็น multi purpose ก็คือสเปรย์ทำความสะอาดทั่วไปนั่นแหละ แล้วเขาดียังไง คือเขากลิ่นหอมนะคะ floral brush แล้วก็ราคาถูกเมื่อก่อนนี้ เก้าสิบ เพน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่ง ปอนด์นะคะ ขวดหนึ่งก็ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ครึ่งลิตรนั่นเองนะคะ ก็คือซื้อมาเยอะเลย เพราะว่าชอบนะคะ กลัวว่ามันจะหมดก็เลยไปแล้วก็ซื้อมา สาม ขวดนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ให้ดูของอย่างอื่นอีกตามมาค่ะ และนี่นะคะยังไม่หมดนะคะของที่เราซื้อมานะคะ ก็จะมีข้าวโพดนะคะข้าวโพดก็จะชอบแบบนี้ไม่ค่อยชอบที่เขาปอกมาแล้วนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีถ้าช่วงแบบหน้าหนาวนะคะ ก็ต้องซื้อแบบนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีก็จะซื้อแบบนี้มานะคะ เพราะว่ามันอร่อยนะคะ แล้วก็ คุณสมบัติของข้าวโพดข้าวโพดเนี่ยเป็นธัญพืชนะคะ มีรสหวานแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B แร่ธาตุต่างๆนะคะ แล้วก็มีกากใยค่อนข้างสูงนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกแล้วนะคะ อะไรที่มันมีสารแบบนี้เราต้องหามาทานเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะแบบชะลอวัยอะไรอย่างนี้เนาะ ข้าวโพดเนี่ยช่วยบำรุงสายตาด้วย แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายด้วยนะคะ รวมถึงป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ชอบทานก็หันมาทานดูนะคะ มันอร่อยนะคะ ถ้าเกิดหาแบบนี้ไม่ได้ก็ ช่วงหน้าหนาวก็จะใช้ข้าวโพดกระป๋องก็ได้นะคะ แบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะมีขายตลอดเกือบทั้งปีนะคะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบซัมเมอร์เนาะ เราก็ได้แบบนี้มาค่อนข้างที่จะบ่อย ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ อันนี้ก็ หกสิบห้า หรือว่า เจ็ดสิบ เพนเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ถึงปอนด์ก็ไม่แพงมากเนาะ ต่อต่อฝักอะเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ใช้บ่อยๆก็คืออันนี้นะคะ ซุปผักซุปผักก็เอามาใส่เวลาเราทำซุปทำซุปมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำแกงทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ซุปผักได้นะคะ อันนี้ก็จะชอบซื้อมาติดบ้านไว้นะคะ มีทั้งแบบเป็นถ้วยที่เป็นแบบเป็นน้ำด้วย แล้วก็มีเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยขาดนะคะ แล้วเราก็มีเมล็ดผักชีนะคะ อันนี้เลยนะคะ เอามา ใส่เวลาเราจะหมักหมูหรือว่าจะทำพวกอาหารไทยอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้เมล็ดผักชีนะคะ เพราะว่าเขาหอมนั่นเองนะคะ มีความหอมแล้วก็แบบหอมหวาน อธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันมันหอมน่าทานนะคะ เมล็ดผักชีของโปรดนะคะ ถ้ามันไม่มีรากผักชีเราก็ตำเมล็ดผักชีใส่แทนได้นะคะ แล้วก็มีอะไรของในครัว ก็จะมีแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดก็เอามาแบบหมักหมูหรือว่าเอามาทำราดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้แทนแบบใช้แทนแป้งมันได้ในความรู้สึกสตาร์สตาร์ว่ามันใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีขนม มีอันนี้ Percy Pig นะคะ เป็นขนมแบบขนม เหมือนเจลาตินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำจากน้ำผลไม้ อันเนี้ยน้องเลียก็ชอบนะคะ ซื้อมาไว้ให้น้องเลีย แล้วก็มีพวก อันนี้ยังไม่เคยทานน่าจะแบบเปรี้ยวๆนะคะ Fizzy Pigtail นะคะ เป็นเหมือนหางหมูเนาะ ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็มีชีสนะคะ ชีส string นะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแท่งแล้วก็ฉีกออกมาได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่า strings and thing นะคะ cheese string นะคะ ก็ อันนี้มีแคลเซียมสูงมากๆนะคะ ดีสำหรับกระดูกและฟันนะคะ ก็ ให้ลูกทานไปเลย เพราะว่าถ้าเขาชอบนะคะ มันเป็นมันมีประโยชน์ในความรู้สึกสตาร์อะไรที่มันมีประโยชน์และดีเราก็จะซื้อมา <laughs> แล้วก็นี่เป็นน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เป็นน้ำตาลเหมือนน้ำตาลอ้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้แหละ เป็นคูฟเป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ อันนี้นะคะ เป็น แล้วก็มีอะไรที่เราซื้อ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ยังไม่เคยใช้ แต่คิดว่าลองฉีดแล้วมันหอม แล้วก็ fresh ด้วยนะคะ soft cotton นะคะ Airwick อันนี้ก็ซื้อมาเมื่อวานลองใช้ดูนะคะ แค่สองปอนด์ไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบแปด บาทอะไรอย่างนี้โอ้ยแปดสิบเกือบเกือบแปดสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็น hand hand cleansing gel นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็เป็น antibacterial ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะ ห้า ปอนด์กว่าเกือบ หก ปอนด์นะคะ ก็ซื้อมาไว้ให้น้องเลีย เพราะเดี๋ยวน้องเลียจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ซื้อมาเตรียมไว้นะคะ ก็ ขวดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แค่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เอง ก็แพงอยู่เหมือนกันนะอันเนี้ย แต่ก็คิดว่ามันดีนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะช้อปปิ้งสำหรับวันนี้ก็พามาดูของว่าเออเราก็ซื้อไม่ได้ช็อปเยอะรอบนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ